1 ชั่วโมงจากนี้ไป ชมรมนักเขียนและผู้จัดทำหนังสือวิทยาศาสตร์ สมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ขอเสนอรายการ ชีวิตกับวิทยาศาสตร์ พบกับข่าวสารและสาระน่ารู้ สัมภาษณ์พิเศษประเด็นเป็นที่สนใจ ดำเนินรายการโดย บำรุงไตรมนตรี สิริหงษ์เกิดสมบุญ ดวงเดือน เรืองจุติโพธาน และศักรพีวงแข กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สนับสนุนรายการ ร่วมสร้างสรรค์สังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้
อาจารย์สมชายตันชรากรครับท่านเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของงานการเตรียมงานจัดการเตรียมการจัดงาน มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับตอนนี้ติดต่อกับทางอาจารย์สมชายได้แล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณสารพีครับครับ
ครับผม ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งจะจัดขึ้นที่ เมืองทองธานีครั้งนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอน มีอะไรไปโชว์บ้างครับ
ครับคือจุดประสงค์ของการจัดของเรานะครับ ก็คือจริงๆเราต้องการที่จะ inspire เด็ก ในยุคนี้ครับให้หันมาสนใจวิทยาศาสตร์มากขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอางานที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยครับ แต่ว่า
ครับ
ให้ระดับเด็กทั่วไปเนี่ยได้เข้าใจได้
ครับ
ก็คือเรา ในงานของเราเนี่ยจะแบ่งเป็น3โซน โซนแรกเนี่ยก็คือโซนที่เกี่ยวกับแสง ซึ่งจริงๆก็เป็นการเฉลิมฉลองปีสากลแห่งแสงด้วย
อ๋อใช่ครับ
ก็คือพอเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นอุโมงค์ของแสง
ครับ
ให้เดินเข้าไป แล้วก็ให้เห็นว่าแสงเนี่ย ในชีวิตประจำวันเรามีอะไรบ้าง มีกี่ชนิดแหล่งกำเนิดเป็นยังไงบ้าง
อืมครับ
นั้นพอเดินเข้าไปเนี่ยลักษณะเป็นเหมือนกับอุโมงค์ย่อส่วนเหมือนโดเรมอนนะครับ
ฮะ
ให้เล็กลงไป
ครับ
พอเล็กลงไปปุ๊บเนี่ย ข้างในของโซนแรกเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นบ้าน เราจะขยายสเกลบ้านให้เหมือนกับว่าตัวเราเวลาผ่านอุโมงค์เนี่ยตัวเราจะเล็กลง เพราะนั้นทุกอย่างจะใหญ่ขึ้นหมดเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นข้างในเนี่ยเราก็จะเอางานที่เกี่ยวข้องกับสถาบันของเรา ใน ระดับที่เด็กเนี่ยเข้าใจได้ อย่างเช่นเข้าไปถึงปุ๊บเราก็จะเห็นไข่มุกขนาดใหญ่
อืม ครับ
อยู่ในหอยมุกครับ แล้วก็
ฮะ
อันนี้คืองานวิจัยของเราอย่างหนึ่งให้เห็นว่าโอเคเราแสงซินโครตรอนไปทำอะไรได้บ้างกับไข่มุก
ครับ
ไปถึงปุ๊บ ก็ไปเจอตัวช็อกโกแลตขนาดใหญ่
ฮะ
ซึ่งให้เห็นว่าแสงซินโครตรอนเนี่ยไปช่วยในการศึกษาโครงสร้างของอาหาร
อืม
ให้เรารู้ว่าช็อกโกแลตที่มันอร่อยเนี่ยโครงสร้างมันเป็นยังไง
อ๋ออะไรงั้นเลยเหรอฮะ
ครับผมแล้วก็เข้าไปเนี่ยเราก็จะไปเจอ ตัวที่เป็นของเล่นพลาสติกเนี่ยครับ
ครับ
เราก็จะขยายสเกล แล้วให้เด็กรู้ว่าแสงซินโครตรอนเนี่ยเข้าไปช่วยในการศึกษาโครงสร้าง ของตัวของเล่นของพวกพลาสติกทั้งหลายเนี่ย
ฮะ
แล้วมีการเอาความรู้เนี่ยไปใช้ในการ ศึกษาแล้วก็ เขาเรียก modify
ครับ
ปรับโครงสร้างของพลาสติกให้มีคุณสมบัติที่เราต้องการได้
อืมครับ
แล้วก็จะไปเจอนาฬิกาขนาดใหญ่ ซึ่งจริงๆก็คือเราเอาแสงซินโครตรอนเนี่ย
ฮะ
ไปใช้ในการผลิตพวกอุปกรณ์ขนาดเล็กระดับไมโครเมตรนะครับ10กำลังลบ 6เมตร
อืม ครับ
พวกในเกียร์ของ นาฬิกาพวกนี้เป็นต้น
ฮะครับ
แล้วก็ในโซนที่2เนี่ยจะเป็นโซนของที่ให้เด็กเนี่ยมีโอกาสได้ทำงานทดลอง
ครับ
เป็นทดลองวิทยาศาสตร์ง่ายๆ
มีอะไรบ้างฮะ
เช่นเรามีเรื่อง มือโดเรมอน ให้เห็นว่า หลักการ ที่โดเรมอนใช้จับสิ่งของเนี่ยทำยังไงบ้าง
อืม
เราก็จะแสดงวิธีง่ายๆ
ครับ
โดยใช้เม็ดกาแฟแล้วก็รัดด้วยแล้วก็ ห่อไว้ด้วย ผ้าแล้วก็ใช้ ตัว ที่เป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับดูดอากาศเข้าไปแล้วมันก็จะเกิดแรงดูด
ฮะ อืม ครับ
ซึ่งมันก็จะจับสิ่งของได้
อ๋อครับ
ครับแล้วก็จะมีเรื่องไอ้ตัว เม็ดโฟมเต้นระบำเวลาเราจ่ายขึ้น
ฮะ
เข้าไปเนี่ยในท่อที่มีเม็ดโฟมข้างในเนี่ย
ครับ
มันก็จะสั่นตาม คลื่นที่เกิดขึ้นภายในท่อนั้น
ฮะ
เราก็จะเห็นการสั่นที่มี pattern แน่นอน
อ๋อ
แล้วก็ดูน่าสนใจมาก
ครับครับโอ้อันนี้เด็กๆน่าจะชอบ
แล้วก็มีหลายๆอย่าง ในครับผมแล้วในโซนสุดท้ายก็จะเป็นเกมให้เด็กๆเล่น
ครับ
เราก็จะมี MC ที่ทำหน้าที่ในการ เล่นตอบคำถามเชิงวิทยาศาสตร์หรือว่ามีกิจกรรมสำหรับเด็กให้เด็กเข้ามามีส่วนร่วม
อืม
ครับ
ครับนี่เป็นที่มาของการจัดงานในหัวข้อที่บอกว่าแสงซินโครตรอนแสงจิ๋วทะลวงโลกอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับในความหมายมันคือยังไงฮะอาจารย์ฮะ
ก็คือให้รู้ว่าจริงๆแล้วในสิ่งรอบตัวที่เราอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยจริงๆมันมีโครงสร้างข้างในอยู่
ครับ ฮะ
ซึ่งคุณสมบัติที่เราเห็นสีที่เราเห็นหรือรูปร่างหน้าตาที่เราเห็นเนี่ย
ครับ
จริงๆมันมาจากถ้าเราเข้าใจโครงสร้างข้างในมัน
ฮะ
เราจะอธิบายได้ว่าทำไมเป็นสีนี้
ครับ
ทำไมตาเราถึงเห็นเป็นสีนั้นสีนี้
ฮะ คือโครงสร้างต่างๆเหล่านี้เนี่ยตาของคนปกติอาจจะไม่สามารถมองเห็นรายละเอียดอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ทำไมมันถึงใช่ครับ ใช่ครับมองไม่เห็นครับ
ใช่ครับ ก็เลยต้องใช้แสงซินโครตรอนเนี่ยเข้าไป สำรวจ
ใช่ครับ
อ๋อครับ ครับ อุปกรณ์ต่างๆที่นำมาจัดแสดงในครั้งนี้นี่ขนมาจากทางนู่นเลยป่ะครับทาง นครราชสีมา
มีบางส่วนเราขนมาที่ทำที่นู่นแล้วก็ขนมาแต่ส่วนใหญ่เราก็จะให้ทางผู้จัดเนี่ยช่วยกันจัดเพราะว่า หลายอย่างเช่นเราไม่ใช่มืออาชีพในการจัดให้
ฮะ
เหมือนกับเราไม่สามารถทำให้ดึงดูดเด็กได้
ครับ
คือต้องให้มืออาชีพเป็นคนจัดแต่เราจะเป็นคนคิดไอเดีย เราจะเป็นคนให้ข้อมูล
อืม ครับ
ว่าควรจะมาหน้าตาแบบไหน
ครับครับ
ครับ
ทำไมเราถึงเน้นไปที่เด็กๆฮะอาจารย์ฮะปีนี้
เพราะจริงๆมหกรรมวิทยาศาสตร์เนี่ยเราเน้นที่เด็กอยู่แล้วที่จะมีเด็กเด็กประถมเด็กมัธยม
ฮะ
ก็คือเป็นคนรุ่นใหม่ที่จะเติบโตขึ้นมาในอนาคต
อืมส่วนหนึ่งคงเป็นการปลูกฝังให้เขา สนใจเรื่องของวิทยาศาสตร์ด้วย
ใช่ครับ
ครับแต่ว่าในส่วนของผู้ใหญ่เนี่ยก็ให้ความสนใจก็ไป ร่วมสนุกได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับผู้ใหญ่ก็ได้ครับก็มีผู้ปกครองที่พาเด็กไปหรือแม้กระทั่งผู้ปกครองที่สนใจหรือว่าผู้ใหญ่ที่สนใจเนี่ยก็เข้าไปชมบูธได้
ครับครับ
ครับ
ครับเริ่มงานตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วพร้อมแค่ไหนครับอาจารย์ครับ
ตอนนี้พร้อมนะครับ
พร้อมแล้วนะครับ
ตอนนี้จริงๆวันนี้ก็มีเด็กเข้าไปเยี่ยมชมงานจำนวนมหาศาล
อ๋อ
แล้วพรุ่งนี้แต่พรุ่งนี้จะเป็นวันเปิด
ครับ
ครับ
รับจำกัดไหมครับในการเข้าไปชมแต่ละครั้งแต่ละกรุ๊ปแต่ละคนเงี้ยฮะว่า
ไม่จำกัดเลยครับรู้สึกว่าปีที่แล้วจะมีน่าจะถึง10,000 คนได้ไหมครับ
โอ้
ตลอดระยะเวลาที่จัดนะครับประมาณ2 อาทิตย์กว่า
ปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่จัดที่เชียงใหม่หรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ
หมื่นคนเลยเหรอฮะ
ครับ
โอ้โห
คือเราจัดประมาณ2 อาทิตย์กว่าครับ
ครับ
ครับก็จะมีคนมาทยอยมาเรื่อยๆครับ
ครับครับแล้วคาดหวังกับการจัดครั้งนี้ที่กรุงเทพนี่ยังไงฮะ
ก็ <laughs> น่าจะเยอะกว่าปีที่แล้วครับ
ครับ อืมครับ
ครับ
ก็ขอเชิญชวนนะครับอยากจะให้อาจารย์ได้ฝากเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งครับว่าในการจัดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งชาติครั้งนี้เนี่ย ซินโครตรอนมีดีอะไรบ้างเชิญชวนเลยครับ
ครับจริงๆเราอยากให้เด็กที่มีโอกาสหรือผู้ปกครองที่ มีโอกาสแวะไปแถวนั้นหรือว่าอยากจะให้เด็กเนี่ยได้รับ inspire จาก การเรียนรู้วิทยาศาสตร์ซึ่งจริงๆเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ครับ ฮะ
เพราะวิทยาศาสตร์เนี่ยอยู่บนเป็นจริงๆเป็นหลักในการคิดที่เป็นเหตุและผล
ครับ ก็ต้องมีแรงบันดาลใจว่างั้นเถอะ
ใช่ครับต้องมีแรงบันดาลใจ
ครับ ครับ
ครับรับรองว่าสนุกครับ
อืม ครับเอาละครับก็ขอบคุณท่านดรสมชายตันชรากรนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนจากทางนครราชสีมาครับก็วันนี้ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
พบกับรายการชีวิตกับวิทยาศาสตร์ได้ประจำทุกวันเสาร์เวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 MHz ออกอากาศพร้อมกันทั่วประเทศ ผลิตรายการโดย ชมรมนักเขียนและผู้จัดทำหนังสือวิทยาศาสตร์ สมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังเป็นประจำ ขอบคุณกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผู้สนับสนุนรายการสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อาจารย์สมชายตันชรากรครับท่านเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ